เดี๋ยววันนี้นะครับวันหยุดเอนดูโรนะครับจะลง3รุ่นนะครับเพราะว่ามีTactical Camp นะครับ Thailand นะครับเป็นผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับก็ขอบพระคุณตรงนี้มากๆเลยนะครับในการสมัครนะครับเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ Tactical Camp Thailand ครับผมขอบคุณมากๆครับ ครับผมเราก็ได้เลขมาแล้วนะครับค่อนข้างที่จะออกช้านะครับตั้งให้แล้วนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับทุกคนนะฮะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันครับ นะครับอันนี้พี่เลซ่าเลซิ่งนะครับผมวันนี้มีสติ๊กเกอร์มาให้วันหยุดเอนดูโรด้วยนะครับผมโอ้สุดยอด โอเคขอบคุณมากครับพี่เลครับ โคตรเท่นะครับฮัสวาน่านะครับโอ้อย่างเท่เดี๋ยวไปติดรถเลยครับทุกคนนะฮะ วันนี้มาเป็นนักแข่งหรือเป็นช่างครับ
เป็นทุกอย่างให้
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วได้ข่าวว่าปืมโทน้ำแต่เศร้านะครับมื้อนี้โอ้ออกมาเศร้าแห้งแวะตรวจสุขภาพเตี๋ยวหัน โคตรเท่ เขาตรวจตั้งเงียวป่ะครับ นะครับ
ดูแลสุขภาพให้เลย
โอ้โห อันนี้ปื้มนะครับแล้วก็พี่ปั๊มรถยืมครับ นะครับตอนนี้เรากำลังจะปล่อยตัวนะครับเดี๋ยวนะครับ ก็โอ้เป็นสนามที่ดีมากทุกคนมีแบบว่าให้วอร์มก่อนนะครับ ก็วอร์มนิดๆหน่อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆก่อนที่เราจะไปสนามจริงนะครับเพราะว่า ไม่คุ้นรองเท้าเลยนะครับ อันนี้รองเท้าไหมรองเท้าไหมพี่น้องโอ้ยบ่คุณแห้งตาย โอเคพอแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้ำมันเบิด ถูกพญาตายายปกปักรักษาลูกสาวลูกสาว ครับธนัทครับ
ธนัท บ่ายโมง 3 นาทีนะครับ อาเว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเดี๋ยวพูดคุยกันหน่อยนะฮะ ยังบอกว่าไดเด้อทุกคน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวค่อยบอกกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ตามกันเลยพี่น้อง ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ โอ้ ผมมีโอกาสได้บอกเลยพี่น้องขอจานหน่อยจ้าพี่จ๋า ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่จ๋าพี่จ๋า ขอบคุณพี่จ๋าขอบคุณครับ พี่จ๋าพี่จ๋าขอบคุณพี่จ๋าขอบคุณครับ อ่ะขอขอบคุณนะป๊อปขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ของเรานะครับ Technical Camp Thailand นะครับที่สนับสนุนช่างป๊อปนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ขออนุญาตพี่ขออนุญาต พี่ขออนุญาตพี่ ขอบคุณจ๋าพี่จ๋าพี่จ๋าขอบคุณครับพี่ โอ้เป็นพี่ๆ Super Cub นะครับที่อยู่หน้าผมเนาะก็ขอบคุณพี่ๆนะครับเดี๋ยวไว้ทักทายกันในคลิปเนาะยินดีที่รู้จักนะครับแล้วก็ขอบคุณที่หลบทางให้นะครับพี่ๆครับน่ารักมากเลยครับ ขอบคุณพี่จ๋า โอ้พี่ขอบคุณครับน่ารักมากเลยพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณมากพี่ยินดีที่ได้รู้จักจ้า ไปพี่ไป ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ โอ้แมนบ่ละสู โอ้ทางขี่ดีมากทุกคน มวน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 พี่น้อง สภาพร่างกายพ่อมันไหนด้วยครับ เพราะว่า เจ็บข้อมือแห้งตอน เอารถดับ ระวังนะเครื่องหมายตกใจนะ เมื่อย หมวกกระหลวมพี่น้องสปอนเซอร์ต้องมาแล้วล่ะ ทางไหนพี่ทางไหน โอ้ ขอบคุณพี่ๆมากครับ โอ้ดีนะพี่ๆเขาบอกน่ารักมากนะครับพี่ๆนะ พี่ๆคนไหนที่ ดูคลิปผมเมื่อกี้ก็ ทักทายผมเลยนะครับพี่ๆ แม่ง คือหลงทางมาพี่น้อง เห็นแล้วโอ้ ตายตาย ปวดนิ้วแล้ว นี่แหละทุกคนตรงที่มันจะหลงอ่ะ โอ้ เมื่อย ขอบคุณนะครับขอบคุณ Technical Camp มากๆนะครับขอบคุณอีกครั้งครับที่สนับสนุนกับผมนะครับ คือรองเท้าไหมพี่น้องตอนนี้มันต่อเกียร์ยากแห้งเลย แม่มึงเลยเขาพิษซอง ขาเกียร์ ขอบคุณครับพี่ โอ้ ถึงถนนดำแล้วขอบคุณมากครับลุงขอบคุณครับ โอเคลุงโอเคลุงขอบคุณครับ ขอบคุณมากจ้ะลุง ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ พี่จ๋า ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ อ๋อบีบแตรนะทุกคนนะมารยาทนะในการขับขี่นะครับ ก็ขอโทษขอโพยกันนะครับถ้า บีบแรงเกินนะครับ ก็ขออภัยพี่ๆ ขอบคุณครับพี่จ๋าขอบคุณครับ โอ้พี่ๆนี่น่ารักนะทุกคนนะ ผมแซงมาทุกคันนะครับไม่มีขับแข่งเลยนะครับก็คือจะปล่อยให้เราแซงนะครับ แต่ว่าผมก็จะส่งสัญญาณก่อนหน้านี้ คือสักระยะหนึ่ง นะครับว่าผมมาแล้ว ขอบคุณครับพี่จ๋า เฮ้ยงูโอ้ยโชคโชคโชคโอ้โชคโชคโชคเด้อโชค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  โชคโชคเด้อครับโชคโชคโชค โอ้ยังไม่ถึง PC1 เลยเหรอทุกคน เอ้ย PC1 อยู่ไหน PC1 อยู่ไหน จะ5 PC เหรอโอ้ยเดี๋ยว PC1 มาทันหอดอยู่ รองเท้าดีๆนี่ทุกคนมันมั่นใจนะทุกคนนะตอนแรกนะผมกลัวมันเตะหินนะครับอันนี้พอดีเลยรองเท้านี้โอ้เขาตาบะ ไปทางไหนอะ ขอบคุณครับไปแล้ว ขอบคุณครับ โอ้เกือบนะเมื่อกี้ทุกคนโอ้ยหลุมใหญ่มากหาย <laughs> โอ้ โอ้ PC1 อยู่ไหน ไกลแล้วเนี่ย12 โลแล้ว PC1 ยังไม่เห็นเลย โอ้กูเลย แม่งเอ้ย เสียเวลาเลยทุกคน นั่นไง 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 เลยไง โอ้ย กี่ลายแท้ โอ้ยหลงทาง2 ครั้ง3 ครั้งแล้ว โอ้ก็ถือว่ายังไม่เหนื่อยมากนะครับตอนนี้นะ ก็ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ PC อยู่สาย ถึงยังไงนายโอ้ย PC ไกลแท้ ใกล้ยังพี่ใกล้ PC ยังโอ้ยเมื่อยแท้เนาะ อ้าว รถไถนะ รู้ไหนเนี่ยพี่ โอ้ย สีไก่เลยพี่กล้องผมติดไหมเนี่ยกล้องผมติดไหมเหรอ โอ้ยพี่เอ้ย โอ้ยเสียเวลา พี่จ๋าขอบคุณจ้า เอา โอ้ยหลงทางพี่มาดิพี่ ขอทางพี่เขาเลย พี่เขาก็ ให้ทางแล้วก็พาพี่เขาหลงโอ้ย เอาไอ้นายใครมาตำกกอยู่ขาไว้ดิโอ้ย ตั้งสติไหมก่อนเริ่มสเปซสปาแล้ว โอ้ ยังไงนะเขามาเอาต้นอยู่ขาไว้นี่ โอ้ยได้ลูกศรแกนะ หน่อยแก มือฉันจะล่าแล้วนะ โอ้ เริ่มเหนื่อยแล้วนะทุกคน เริ่มเมื่อยแล้ว เริ่มเสี่ยงมาได้จากขั้นแล้ว หรือว่าเขาไม่ได้ขั้นแห้งๆบุ โอ้ข้อมือฉันเจ็บ เออพักเท้าฉัน เหนื่อยแท้แก คอยขึ้นเมื่อยแท้ โอ้เหงื่อเข้าตาทุกคน ตายตาย อันนี้แม่สนับสนุนเต็มที่เลยครับ แม่หัวจะมาแข่งครับ แม่ก็ให้สปอนเซอร์เลยครับ สุดยอด ขอบคุณคุณธัญธรนะครับ โอ้เหงื่อเข้าตาทุกคน ขอบคุณครับพี่จ๋าขอบคุณครับ เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย จักสีห้องเพลงไหนให้ฟังแล้ว เหงื่อเข้าตานี่ ขอบคุณจ้าพี่จ๋า ไหนอะ ทาง สวัสดีครับพี่ ตามฉันมาแกตามฉันมา ตามฉันมานี่เร็ว ตามมาตามมาเร็วพี่จ๋า โอ้พี่จ๋าทำไมเหนื่อยแท้ โอ้เหนื่อยแท้พี่จ๋า รอยล่ออยู่ไหนรอยล่อฉันตามหารอยล่ออย่างเดียวแล้วแก โอ้ ว้าย โอ้เหนื่อยจริง โอ้ยขอนหิน ขอบคุณจ้าพี่จ๋า โอ้ยข่อยขึ้นเมื่อยเถอะไอ้ บอครับบอไปก่อนได้เจอกัน โอ้ยรองเท้าไม่เด้อใส่เกียร์บ่ได้เด้อพี่น้องเลย ตาย โอ้ยฉันคือเมื่อยเถอะไอ้เอ้ยฉันคือเมื่อยเถอะ โอ้ย โอ้เมื่อยครับพี่น้อง พี่สตาฟน่ารักมากนะทุกคน เฮ้ย แม่งบาด กูหลงทางคัก อีพ่ออีแม่เอ้ย โอ้ย ศูนย์ให้เจ้าของ อุตส่าห์เสี่ยงได้ แต่หลงทางกลับไปแล้วเป็นหน้าที่แล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ระวังเลยนะ เท่ากับฉันมาไล่เก็บเวลาใหม่นะ เนี่ยเข้าตาดา โอ้สุดยอดพี่จ๋าพานำเลยนำแกนำฉันเลยพี่ ขอบคุณครับพี่ โอ้ยเมื่อย บ่มีหอดแห้งเบาเด้อพี่น้องเลย ไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวกินเบียร์ตอนเย็นเด้อ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ โอ้ยเหนื่อยแล้วพี่น้อง เพราะว่ามี 5 PC นะ เออตะบองเพชร โอ้ ตะบองเพชรดาบตะบองเพชรโอ้ย เมื่อยพี่น้องบ่ได้บอกน้ำพี่น้องเลย ขอประทานอภัยด้วยครับฉันบ่ได้บอกน้ำมันเมื่อยอีหลี ต้องเข้ากับใส่เกียร์ยากยาก อ่ะ อดทนอีกนิดเดียวทุกคนเพื่อทุกคนเอา พี่จ๋าฉันขอทางหน่อยจ้ะ พี่จ๋า โอ้ย ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ โอ้เวลานะ สำคัญทั้งหมดเลยนะทุกคน โอ้เจ็บข้อมือมันหักรถเยอะไม่ได้ทุกคน มันเจ็บ อดทนพี่น้องน่าจะอีก10 กิโล ต้องเฮ็ดได้เด้อเพื่อมอแม่พี่น้องเด้อ ปื้มปื้มปื้ม เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ปื้มนะครับตายนะครับ อัสวนาของเราเป็นไรเนาะออกโอเพนนะครับเบอร์40 45 46นี่แหละ เดี๋ยวต้องกลับมารับน้องนะครับ เอาหลงทางอีกแล้วเนี่ยไหน โอ้ยเพื่อเป็นไรเนาะห่วงน้องจัง อีกนิดเดียวทุกคน อดใจนิดเดียว โอ้ไอฉันคือเมื่อยแท้
3 โลครับ3 โล
3 โล ใช่แล้วทุกคนอดทนอีกนิดเดียวนะ เนี่ยเขาตายแห้งตอนนี้ ขอทางหน่อยพี่จ๋า เร็วพี่เร็ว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 พี่เร็ว ขอบคุณครับ น่าจะกลุ่มสุดท้ายก่อนถึงเส้นชัยแล้วไปไปพี่ไปไป ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ไปพี่ไป ไปพี่ไป พี่ เดี๋ยว ไปไปพี่ไปเร็วเร็ว โอ้สุดยอด โอ้สุดยอดครับทุกคนสุดยอดครับสุดยอดครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่เล่ เศร้ากินน้ำกันพี่น้อง นะครับ ป้าสุดยอดแห่ง มวนกรุ๊บ เอ้ ขออนุญาตนั่งกับพี่ชายครับ
เบิ้งเนี่ยครับผม
โอ้ ตาย
โอ้ 53โคตรเทพ
ฮะ พี่เล่ โอ้สุดยอด
เทพโพดเกียวไอเดียโอ้โห53
ครับ
นาที
โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับนี่พี่เลนะครับโอ้
เสียต้นชั่วโมง เกอร์เท่าไหร่นะ
ขับตามหลังพี่เลนะครับ
เฮ้ยเสียต้นเทพกว่าว่ะ เฮ้ย
ขับตามหลังพี่เล
ไปดูคันเกียร์ผมก่อน
เออจริงไอ้เกอร์แม่งเกียร์พัง
อ้าวแล้วเอาเบียร์มาจากไหนอะพี่เล
ป๋าเอาให้ครับ
ห่อมาด้วย
แมนป๋าเสกลบ
โอ้สุดยอดนะ
ตูดผมใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ใจพี่ แล้วพี่แล้ว ยากสุดอันนี้เนาะ นี่นะครับโอ้ก็เป็นพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะครับแล้วก็พี่ๆที่เข้ามาข้างหลังนะครับน่ารักทุกคนเลยนะครับเพราะว่าหลบทางให้ผมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทักทายพี่สวัสดีครับพี่โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
นี่พี่ๆเขาหลบทางให้สุดยอดสุดยอด
พี่ งานที่แล้วผมไม่ได้ลบพี่ครับ
ว้า
จำได้คันที่ ว่าเนี่ยแหละงานนี้ผมลบให้อยู่ครับ
ครับโอ้ยสุดยอดขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่อันนี้เป็นพี่ๆที่ตามหลังเรามานะครับโอ้สุดยอดเลยขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆที่หลบทางให้ครับโอ้นี่เป็นพี่ๆที่ ตามอยู่หน้าผมนะครับโอ้โห สุดยอดขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้คะแนนดีมากเลยทุกคนนะครับ
ผมมีคลิปพี่อยู่ครับ
ได้เดี๋ยวเราไปลง
ตามสูตรเลยพี่สุดยอดครับ
แล้ว สุดยอดสุดยอด
เอลดีครับเอลดี
นะครับ โอ้สนุกสนุกทุกคนนะครับสนุกปะเดี๋ยวไปดูพี่ๆสตาฟกันนะครับ คือมวนกันแค่ปะ นะครับสนุกสนุกนะครับ โอ้สุดยอด นะฮะ โอ้ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับโอ้ใจดีมากเลยงานนี้มีสปอนเซอร์ด้วยนะครับนี่สปอนเซอร์เข้าแล้วนะครับสปอนเซอร์เข้า ไม่เสียครับงานนี้ฟรีนะครับโอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับขอบพระคุณครับนะครับอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศที่งานให้ดูอีกทีนะครับ เอ๊ะทักทายพี่ติงหน่อย สวัสดีครับ สุดยอดเลย
ในเวลาไหน
สุดยอด ขี่คนเดียวพี่ติ่งไม่บิด ไม่รู้เป็นอะไร โอเคครับเดี๋ยว ไว้ไปถ่ายคลิปที่บรรยากาศที่ในงานนะครับเจอกันนะครับพี่เจอกันครับสุดยอดครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่หลบทางให้โอ้โหน่ารักมากๆครับอ่ะ โอเคครับเราก็กลับมาถึงโรงเรียนบ้านนาฝายแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะอาบน้ำบ้านจันตีนี่แหละก่อนกลับบ้านนะครับ อ่ะโอ้ วันนี้ครับสุดยอดม่วนนี่หลีครับม่วนนี่หลีนะครับวันนี้หลงทางประมาณ3 หรือ 4 ครั้งนะครับไม่ล้มนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์ยากแห้งพี่น้องเพราะว่า เกือบไม่นะครับโอ้โหนะครับเราก็มาถึงกันแล้วนะครับทุกคนนะฮะสุดยอดเลยครับ
ตรงไหนเนี่ย
อะไรนะ
ตรงไหนอ่ะ
ไหน
พาไปหน่อย finish
ใคร
finish จุด finish เข้ามาจากไหนอะ
อ๋อโอ้ไกลมากเลยไปป่ะ
อยู่ตรงไหน ไปไม่ไหวเนี่ยไปไหวไหมไปส่งไหม
ไปไหว
ต้องไปกับเขา
ไกล ไกลนะไกลไกลครับไกลมากเลยนะ โอ้ไกล ไปดิป่ะ เดี๋ยวไปส่งพี่กุ๊กก่อนนะครับ ป่ะ
จะได้ต้องคืนเดียวไง
ได้
ลำดับที่8นะครับเบอร์264ครับธนัทนะครับ ธนัทนะครับลำดับที่9ครับ82ครับ ลำดับที่9ครับ ลำดับที่2บอยครับเชิดชายครับลำดับที่6ครับ ลำดับครับ
เราก็ได้มา3 ถ้วยนะครับ
ลำดับ 7 232 ครับเพิ่มภูมิแตก
อันนี้เป็น รุ่นกิตติมศักดิ์นะครับ
ลำดับ 6 233 โยโกครับ
ได้ที่ 7อันนี้ก็ที่ 7 นะครับ รุ่น
ลำดับ 5 251 พี่หมองครับหมองพระพุทธครับ
300 แล้วก็ได้ที่ 10 รุ่น อายุ 30 นะครับ สุดยอดครับดีใจมากๆครับ
ลำดับ 4 171ลำดับ 2 นนท์อุดร
ไปกลับบ้านแล้ว
ลำดับ1ต้นเลสซิ่งครับ